สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ อยู่ที่เมืองมูกังจ๋ายครับตรงนี้เป็นสนามกีฬานะครับแล้วก็นี้เป็นตัวเมือง อันนี้ก็เป็นแยกหลักนะครับ ถ้าไปเมืองลอนะครับก็ไปด้านนู้นนะครับหรือเงี้ยโลนะฮะ อีก100 กิโลข้ามภูเขาไป2 ลูก ก็นี่สะพานหลักครับข้ามแม่น้ำอะไรสักแห่งเนี่ยผมไม่ทราบชื่อ แต่ว่ายังเป็นแม่น้ำเป็นโขดหินเป็นอะไรน้ำยังใสสวยนะครับ ยังเป็นธรรมชาติอยู่มากเลย หาได้ยากครับเดี๋ยวนี้ บรรยากาศตรงนี้คลาสสิกครับบ้านเราคงต้องเป็นรีสอร์ทนะฮะ อากาศดีครับเย็นสบาย นะฮะ ด้านนี้ก็เป็นสะพานอีกด้านครับ ด้านนี้จะไม่สวยเท่าครับก็กำลังทำ ตรงนี้เป็นสวนสาธารณะนะครับกลางเมือง แล้วก็ตรงนี้มีป้าย ป้ายเป็นเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่านะครับ เนี่ยมูกังจ๋ายนะฮะ ก็ที่นี่เขามีชื่อเรื่องนี้ครับนาขั้นบันไดเดี๋ยวพามาดู นี่ภาพลุงโฮครับ กับ นาขั้นบันไดนะครับก็เอารูปลุงโฮ นาขั้นบันไดที่นี่ขึ้นชื่อครับ เขากำลัง ทำสวนสาธารณะกันนะครับ แถวนี้จะเป็นคนม้งซะเยอะนะครับ ก่อนหน้านี้อีกเมืองหนึ่งเนี่ย ตุเลแถวนั้นเนี่ยจะมี คนไทยดำนะฮะไตดำนะไตดำนะเขาเรียกไตดำเยอะ ทางนี้เนี่ยจะเป็นม้งเยอะม้งก็จะใส่เสื้อปักกัน นี่กลางเมืองครับถนนกลางเมืองที่ผ่าน นี่ครับที่เขาแต่งตัวกันเนี่ย ผมไม่รู้ว่าเป็นม้งอะไรน่าจะเป็นม้งดำ นะครับชาวเขาเขาจะแต่งตัวกันเป็นเรื่องปกตินะครับ แถวนี้ก็จะมีร้านข้าวนะครับ เนี่ยมีร้านข้าวแล้วก็ โรงแรมก็มีแถวนี้หลายที่นะฮะ ตรงนู้นเป็นตลาดนะครับ ร้านข้าว ร้านเฝอขายนมปัง นะ ก็ถ้านาขั้นบันไดนี่ต้องไปด้านนู้นนะครับไปด้านนู้น ก่อนถึงตัวเมืองประมาณสัก 7-10 กิโลนะครับ ก็เมือง มูกังจ๋ายครับใครที่มาเที่ยวถ่ายรูปนาขั้นบันไดที่นี่ครับมูกังจ๋าย